สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับงวดวันนี้เป็นยังไงบ้างครับโชคดีกันบ้างหรือเปล่านะครับตั้งแต่หวยไทยหวยฮานอยหวยลาวพัฒนานะครับก็ใครที่โชคดีนี่ก็ยินดีด้วยนะครับใครที่ไม่โชคดีนี่งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับส่วนหวยลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาออกนี่รู้สึกว่าจะนะครับออกนะครับก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่งเก้าสามหกศูนย์สามเนาะเสียดายนะครับเนาะเออนะครับจับไปให้แปดศูนย์สามออกมาหกศูนย์สามสลับในสามตัวนะครับซึ่งให้ตัวเจาะไปแปดนี่ไม่มาเลยนะครับเขียนแปดแปดสองครั้งนี้ยิ่งไม่มาเลยนะครับเนาะเออนะครับอ่ะก็ได้แค่รางวัลข้างเคียงเนาะห้าสามออกมาหกสามสามหกเนาะอ่ะนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายนี่บางท่านก็นำไปตัดเนาะแต่มันก็เยอะไปนะครับเนาะสำหรับท่านไหนนี่บางท่านก็นี่แหละตามในสูตรคำนวณซึ่งผมคิดว่ามันศูนย์มันน่าจะมานะครับก็เลยลองลองจับให้ไปเม็ดเดียวดูศูนย์สามก็มาตรงๆนะครับเนาะก็ไม่รู้ว่าสมาชิกจะนำไปจับกันหรือเปล่าหรือไปตามนะครับในสูตรโค้งสุดท้ายบนล่างเนาะนะครับนั่นแหละที่จับไปให้นะครับหกแปดศูนย์สามนี่ก็เพราะศูนย์สามจับมาจากนี้แหละนะครับเนาะบางท่านนำไปตัดไปก็ยินดีด้วยเนาะส่วนในสูตรนะครับอีกสูตรหนึ่งหนึ่งสองสามเนาะหนึ่งสองสามสี่นี่ก็นะครับมาในที่ในเด่นสามอยู่เนาะนะครับมาในเด่นสามใกล้เคียงเนาะออกมาศูนย์สามให้ไปหนึ่งสามนะครับผมจำได้ว่าเคยให้ไปในหวยไทยอยู่เนาะนะครับสูตรหนึ่งสองสามสี่นี่เนาะมันอยู่หน้าไหนไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับเนาะว่ามันเข้าไหมนะครับสูตรหนึ่งสองสามสี่งวดก่อนออกศูนย์หนึ่งสองก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะจำได้ว่าผมคำนวณให้อยู่หน้าอยู่หน้าไหนเนี่ยหวยไทยเนี่ยลองมาใช้ในสูตรอันนี้นี่ดูเนาะนะครับสูตรหนึ่งสองสามสี่นี่สำหรับในหวยไทยนะครับ อ่านะครับอ๋อเห็นแล้วนี่ ก็ไม่มาอยู่ดีเนาะนะครับเนาะ นี่แหละ งวดก่อนมานะครับเนี่ยงวดก่อนลองใช้กับหวยไทย พอลองทำดูนี่ไม่มาเลยนะครับเนาะ อ่ะนะครับหวยไทยก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะ ก็เราก็จะมาดูหวยนะครับหวยลาวพัฒนานี่แหละ <coughs> ตามต่อนะครับในสูตรนี้ นี่แหละให้เม็ดเดียวไปนะครับที่ผมบอกว่าคิดว่าเนี่ย เนี่ยมันน่าจะมาคู่กันกับเลขคี่เนาะก็จะมีหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านั่นแหละนะครับผลปรากฏว่าก็นั่นแหละมาตามในเลขคี่ที่เน้นให้เม็ดเดียวศูนย์ สามตรงๆเลยนะครับใครนำไปจับนี่ก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็มาตาม นะครับใน สูตรนี้กันต่อนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวมาลงให้ใหม่นะครับเขียนใหม่ ก็ในเลขเหมือนเนี้ยก็คือตั้งแต่นู่นนะครับช่วงที่เนี่ยเลขมันออกหนึ่ง หนึ่งตรงเนี้ย นะครับแล้วก็หนึ่งตรงเนี้ยหนึ่งตรงเนี้ยนั่นแหละย้อนไปดูนะครับก็มีไม่กี่งวดหรอกนะครับเนาะก็ลองลองใช้นะครับเหมือนหวยไทยดูนะครับก็ผลสรุปก็คือก็ ก็ก็โอเคอยู่เนาะนะครับเลขเด่นเลขเด่นตัวเดียวนี่เดี๋ยวเอาย่อๆแล้วกันนะครับเนาะ เอาตั้งแต่ใน งวด ที่มันออกเก้าศูนย์สองสองเนาะ ก็จะเป็นหนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่งเนาะงวดก่อนแล้วก็งวดล่าสุดออกหนึ่ง เก้า สาม หก ศูนย์ สามนะครับอ่ะช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีเก้า เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สี่ แปด ห้าแล้วก็หก สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก สี่ แปด ห้า หนึ่ง หก เก้า นะครับแล้วก็หก แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ แล้วก็ งวดที่จะออกนี้ก็เป็นศูนย์ สาม สอง ห้าเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นช่วงนะครับในในปีนี้แหละนะครับเดือนที่แล้วเนาะที่มันออกนะครับ คล้ายๆกัน ผมว่าเนี่ยสูตรนี้ต้องตามต่อนะครับหรือว่าจะเอาอันเนี้ยสูตรนี้ไปเป็นโค้งสุดท้ายเลยเนาะนะครับ อ๋อนะครับงวดนี้เขียนจำผิดอันนี้ไม่ใช่นะครับเนาะ อืมนะครับ อันนี้งวดล่าสุดเนาะออก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ หก เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด หก สี่ ห้า สาม เจ็ด นะครับอ่ะเอาถึงแค่นี้พอก็ได้นะครับเพราะว่าคำนวณไม่กี่งวดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้า เก้า สาม หกนะก็พยายามดูเนาะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะได้เข้าใจว่าเลขเด่น เป็นตัวเด่นตัวไหนนะครับถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมานี่อาจจะไม่เข้าใจอาจจะงงก็ได้นะครับเนาะเสียเวลาดูไม่กี่นาทีเนาะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองแล้วก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะครับให้กันเนาะนะครับจะได้พัฒนาคลิปต่อไปนะนะครับก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบจะได้เข้าใจนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็คือเราจะมาหาในงวดล่าสุดนี่แหละ ซึ่งในช่วงที่ผ่านๆมาก็จะออกแบบนี้แหละนะครับในงวดที่แล้วนี่ เนี่ย เก้ากับศูนย์เนี่ยมาเยอะก็ไม่มาเนาะเจ็ดอันนี้มาเจ็ด เจ็ด หกเนาะอ่าเดี๋ยวมาหก หกก็มายังมาอยู่เนาะ อ่าถ้าจับไปหก เจ็ด อ่ะนะครับซึ่งในล่าสุดจับแบบไหนนะครับล่าสุดก็ต้อง เราก็ต้องจับในแบบนี้นะครับ เด่นตัวเดียว เนาะ เด่นตัวเดียวเหมือนเดิม ซึ่งเราจะนำนะครับ สองตัวนี้จับบวกกัน นี่ หนึ่งกับเก้าจับบวกกัน ก็จะเป็นศูนย์นี่ก็ได้ศูนย์ในงวดนี้ ส่วนในงวดนี้เหมือนกันจับบวกเหมือนกัน เจ็ดกับสี่ จับบวกกันก็จะเป็นสิบเอ็ดก็เป็นหนึ่งนี่ นี่ก็มา ส่วนในงวดนี้ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นสี่บวกกับเก้าเนาะก็จะเป็นสิบสาม นี่ก็จะเป็นสามก็แสดงว่าในช่วงล่าสุดนี่ก็ต้องเอาในแถวนี้เนาะจับบวกกัน ศูนย์บวกกับหนึ่ง ก็จะเป็นหนึ่งก็แสดงว่าหนึ่ง จะมาไหมนะครับก็ มารอดูกันนะครับเนาะซึ่งมีอีกนะครับมีอีกตัวเด่นดูอีกนะครับก็จะเป็นนำใน ตรงนี้เนาะจับบวกกัน ก็คือตรงนี้แหละ นี่ นี่ จับบวกกันก็จะได้ในเด่นตัวเดียว เก้าบวกกับ หกเนาะก็จะเป็นห้านี่ก็มาห้าในตรงนี้ เจ็ดบวกกับสี่เนาะก็จะเป็นสิบเอ็ดนี่ก็มาหนึ่งอีกเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ตรงนี้สี่บวกกับเก้าก็จะเป็นสามนี่ก็มาสามอีกเหมือนเดิม นะครับก็แสดงว่าในงวดนี้ก็ต้องเอาตรงนี้บวกกัน หกบวกกับหนึ่งก็จะได้เจ็ดนะเราได้ตัวเด่นแล้วนะครับทางเลือกสองตัวหนึ่งกับเจ็ด แล้วก็มีอีกนะครับนำในตัวนี้มาบวกกัน ก็คือ จะเป็นในงวดก่อนหน้าเนาะ นี่ก็จะเอาตัวนี้ นี่ที่ผมวงไว้นี่จับบวกกัน ก็เป็นเก้าบวกกับเจ็ดนะเป็นสิบหกเนาะหกบวกกับหกเป็นสอง นะครับ ใช่ไหม อ่า สาม สามบวกกับเก้าก็จะเป็น ผิดงวดหรือเปล่าเนี่ยนะครับสามอ๋อนะครับ ขออภัยนะครับเนาะเออมาเอางวดนี้ มันไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเนาะต้องต้องเป็นตัวนี้นะครับขออภัยนะครับอันนี้ไม่ใช่ ต้องเป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ข้างบนนี้เออนะครับมันต้องขึ้นไปอีกแถวนึง นี่นะครับ ก็ต้องเป็นสาม บวกกับห้าก็จะเป็นแปด แปดบวกแปดก็เป็นหกก็มาหกตัวนี้เนาะเออนะครับเพราะว่าเราหาในงวดนี้เนาะ ส่วนในนี้เหมือนกันนะครับเราก็จะนำ ในหลักร้อยเนาะหลักร้อยแล้วก็หลักสิบข้างบนแล้วก็หลักหน่วย สี่บวกกับศูนย์นะครับก็จะเป็นสี่ สี่บวกกับเจ็ดก็จะได้หนึ่งนะเอาหนึ่งแล้วชนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ในตรงนี้นะครับวันนี้ก็บวกเหมือนกันเก้าบวกกับหกก็เป็นสิบห้าเนาะห้าบวกกับศูนย์ ก็ได้ห้าอ่าชนกันที่ห้า นะครับแล้วก็งวดล่าสุดก็แสดงว่านะตรงนี้บวกกันหกบวกกับ เก้านะครับก็เป็นห้า ห้าบวกกับสามก็จะได้แปด อ่ะ ไม่ชนกันเหมือนในงวดนี้เลยเนาะนะครับเนาะเออนะครับ ให้ไม่ชนกันหรือว่ามันจะจับคู่กันเหมือนในตัวนี้นะครับถ้าจับคู่กันก็อาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนะครับหรือเป็นเจ็ด แปดนี่แหละนะก็ลองนำไปจับดูเผื่อจะโชคดีเหมือนในงวดที่แล้วนะครับ นี่แหละสำหรับในสูตรนี้ ส่วนในสูตรนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะอันนี้ก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับ ส่วนสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ต้องคำนวณต่อนะครับเนาะสูตรมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเด้อ หนึ่ง เก้า สาม หก ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้บวกกันได้สี่บวกได้แปดบวกได้สามบวกได้เจ็ด ลดแต้มมาตรงในหลักสิบ ก็จะเป็นสองแล้วก็สาม อ่าตัวที่มาจับก็ตรงตัวนี้นะครับเพิ่มไปสี่ ห้า หก เจ็ดเนาะ ก็จะเป็น นะครับ สอง สี่ สาม สี่ สอง ห้า สาม ห้า สอง หก สาม หกนะครับสอง เจ็ดแล้วก็สาม เจ็ด นี่แหละนะครับเนาะ ก็จะเป็นในสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ หรือว่าเมื่อกี้ที่ได้หนึ่ง เจ็ดแล้วก็แปด นะครับหรือว่าจะจับในชุดแค่ในชุดนี้ก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้มี หนึ่ง เจ็ด แปดเนาะเด่นนะครับนี่แหละ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีกันในทุกๆสูตรนะครับขอให้โชคดีเหมือนในงวดที่แล้วนะครับที่ไม่รู้นะครับ จะเน้นให้ก็แล้วแต่แล้วแต่บางงวดนะครับเนาะ ว่าบ้าวัวแล้วผมเนี่ยพอจะเน้นนะอยากอยากจะเน้นก็เน้นเนาะศูนย์สามตรงๆเลยนี่ใครนำไปจับนี่ก็ยินดีด้วยนะครับเม็ดเดียวให้ไปเม็ดเดียวนะครับผมพูดในคลิปอยู่นะครับก็ย้อนไปดูก่อนหน้านี้เนาะได้พูดอยู่นะครับเนาะใครได้ยินบ้างก็ลองคอมเมนต์มานะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่เนาะในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ